พาดหัวข่าววันนี้ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ฝันสลาย เงินยังไม่โอนรอเข้าครม.สัปดาห์หน้ากราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ ข่าวนี้ผมหยิบยกมาจากสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ เป็นอันชัดเจนว่าวันนี้เงินไม่เข้าสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง หนึ่งพัน บาท สาม เดือน ยังต้องรอที่ประชุมครม.เคาะลงรายละเอียดว่าใครได้หรือไม่ได้บ้าง รอลุ้นสัปดาห์หน้า เป็นอันว่าฝันสลายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่สงสัยและลือกันมาพักใหญ่ว่า สองพัน บาท จะเข้าพร้อมกับการจ่ายเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนมิถุนายนซึ่งรอบโอนของกรมบัญชีกลางคือวันที่ สิบ ทั้งนี้ย้อนกลับไปในช่วงแรกของการให้ข่าวเกี่ยวกับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางนั้นภาครัฐเคยแจ้งไว้ว่าเงินจะเข้าพร้อมกันกับเบี้ยสวัสดิการสังคมตามรอบจ่ายปกติที่กรมบัญชีกลางจะทำการจ่ายเงินทั้งเงินเบี้ยยังชีพสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุรวมถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดทำเอาลุ้นกันว่าในวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม จะมีเงินเข้าบัญชี สาม เด้งจริงหรือไม่ โดย สาม เด้งที่รอลุ้นกันก็คือเด้งที่หนึ่ง สวัสดิการที่รับอยู่เดิมทุกเดือนคือเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง เด้งเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนพฤษภา สาม เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนมิถุนายน หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าใครไปอัปเดตบัญชีก็คงได้รู้คำตอบกันแล้วว่ายังไม่มีเงินเยียวยาในส่วนนี้โอนเข้าบัญชีแต่อย่างใด จะมีเพียงเงินสวัสดิการที่ได้รับกันอยู่ตามปกติในทุกๆเดือน หากย้อนกลับไปดูข่าวเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา ประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการเยียวยาผลกระทบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ให้ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาแก่กลุ่มที่ยังตกหล่นจากมาตรการเยียวยาของภาครัฐเป็นล็อตสุดท้าย เก้า ล้านราย ประกอบด้วยกลุ่มผู้ถือบัตรคนจน กลุ่มผู้ลงทะเบียนเยียวยา ห้าพัน บาทไม่สำเร็จ สาม กลุ่มเปราะบาง เช่นคนพิการ ผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดจำนวน หกจุดเก้า ล้านคน โดยคัดกรองความซ้ำซ้อนในการรับมาตรการรัฐจาก สิบสาม ล้านคนจะได้ หนึ่งพัน บาทระยะ สาม เดือน สี่ กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม หกจุดหก หมื่นคน ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มที่รัฐจะเยียวยาในล็อตสุดท้าย ซึ่งต้องเข้าสู่การพิจารณาคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้าว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรเป็นจำนวนเงินเท่าใดเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ถัดไป เพราะถึงแม้มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจะเคาะแล้วในส่วนของภาพรวมว่าจะจ่ายเดือน หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน คือพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม แต่ในส่วนของรายละเอียดยังต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรอง พิจารณาในส่วนปลีกย่อยเช่น ความซ้ำซ้อนในการรับสิทธิ์สำหรับบางกลุ่มที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือน จะยังได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ โดยในสัปดาห์นี้จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อหาข้อสรุปก่อนจะส่งเรื่องต่อไปยังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ถัดไปนั่นคือวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม จึงเท่ากับว่ามาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางน่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้า และหากยังเป็นไปตามที่ภาครัฐเคยให้ข่าวไว้ว่าเงินจะเข้าพร้อมกันกับเงินสวัสดิการที่เคยจ่ายอยู่เดิมก็มีความเป็นไปได้ว่าเงินทั้งหมด สามพัน จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม โดยพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ